ระดับ Field Marshal นี่แบกแน่นอน
นี่พี่ ตัวนี้พี่
ไม่แบก ไม่ให้แบก
อ๋อเหมือนเคยเห็นแวบๆอยู่ โอ้เมื่อไหร่จะมาล่ะครับเนี่ยน้อง
เยี่ยม
ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้ผมก็เก็บเรื่อยๆผมก็แต่ผมเก็บมาเยอะเยอะอัดเยอะจนล้นนะ
ล้นเกินได้
อ้าว
ไอพี่โยริ
แล้ว อืม โยรินี่ต้องเล่นบัวใครเนาะ
อะไรเหรอพี่ ใช่ผมก็ต้องเล่นคน
เยี่ยมดิ
เกิน 18 ก็เฮียแล้วโคตรดูในประวัติดีแต่12
แต่บัวใครไม่ถึง
13 14 15
11ก็มีพี่
เกิน 18
ใจอะไรก่อนว่ามันไม่เกิน18หรือว่ามึงบอกว่า11ก็มีมึงอย่าไปตามก็ดี เออของแบบ ไอ้นี่อยู่ด้วยเอออยู่ด้วย แต่ถ้า
อย่างน้อยก็ยังประถม
อายุ 11ก็มี เรียกเศษไง
โอ้โหตามก็เข้าเลยเหรอ
เข้าขวาหรือเข้าซ้าย
เข้าซ้าย
เอ้า
จังมัน
อะไร
บัว
อ่านพูดอีกทีนี่
มาฮะ
วางเกิดก่อน หายึดอะไรนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ตอนเนี้ย
โอ้
เกิน
ไม่มีอะไรเลย
เออ
บีอะพี่ ไอ้ defense อะได้ B กับ A ไม่
มาอยู่
แต่ว่า
เคยรุ่ง 2.0
โอ้ย
ทั้งสามก็ไม่มีผมว่า
อยู่ไหน
น้องหลักแต่มันมี skill play เยอะขึ้น
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าเก็บ
ไอ้
อย่างน้อยผมมีวิเวียนกับเบอร์นิสนะ
แต่พี่เปิดมาเบอร์นิดมันจะได้เรื่องเหรอวะตัวโคตรเฮียพี่ต้อง
บวกกูแตกเลย โดน
แอนดี้
มีมั้งตัวโหดเลยนะ
สะสม เปิด5 ดาว
อ่านขึ้นรถมา
นั่นน่ะสิ นี่คือใจรัก
บัวใครเนี่ย
โอเวตาเทส
เป็นจุด
โอ้ย
โอเวตาเรสโอเวตาเทสพวกพรีออเดอร์
แล้วทำไมผมแคป
ลองใช้ด้วย
มันหมอบอยู่ข้างในมันหมอบอยู่ข้างใน
จอทำไม
เยียบผมแล้วเข้าฝั่งนู้นนะต้องรอไปไว้
ยืนในจุดก็ยึดได้แล้วเนี่ย อ่านยังไม่ตาย
มันมีรถอ่ะ โอ้ย
100 ตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยรถมันยิงไม่หยุดเลย เนี่ยเหี้ยมัน
ไม่
โอ้ยเหี้ยรถ โอ้เจิมสักที ใน ยิงหน้าสะบัดเลย
เอาจริงอยู่
เรื่องอยู่นะ
โอ้
โดนไอ้นี่พี่ผม
มีสองจุด มันเกิดเราหรือเกิดศัตรูนะ
เกิดสัตว์
เอากอกยิงเราเลย
ยิงไม่ทัน
กอก 18ไปเลยพี่ดุ้งนั่ง
โดนหน้าอยู่ผมได้ยินแล้วไง
แม่ง
มีดสักสอง เดือนใหม่แล้วเนี่ย
ยิงไม่ได้ ให้กูได้ตั้งหลัก reload ก่อน
เดียวมันเนี่ย
เจอมาเนี่ยเฮีย
9อะ
ใคร
ก็สึก
เอสดี
แต่ง
เข้าจุดหน่อยโว้ย มันยิงมาจากไหนวะไม่เกิด
โอ้โห
มีด ไม่รู้ว่ามัน
พี่เมื่อกี้เขายิงแบบ อ้าวเหี้ยปลาแฟดพืชอีก
กล่องได้อยู่แล้วเนี่ย
ถ้าให้แพ้ถ้าแพ้ก็แพ้ให้
อ้าวเจอ
เอา
เหี้ย
โดนมีดปักข้างเลย
เนี่ยพี่รู้เปล่าว่าจะโดนหัวโดนตีนอ่ะว่าจะโดนหัวโดนตีนอ่ะ
ดีแล้ว ดีแล้วมัน จะเป็นต้องมันสมควรจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ตอนแรกๆไอ้เหี้ยปามีดไปเล่มก็แล้วสองเล่มก็แล้วไม่ตาย เหี้ยแม่งน่าเกลียดเกิน เพราะว่ามีดกับแฮกซอมันแทนที่ระเบิดเลยนะเว้ย
เออ
มันก็ต้องควรเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบแผ่นแรกไอ้เหี้ยปามีดไปเล่มหนึ่งก็แล้วเล่มสองก็แล้ว
ยังไม่ตาย
ไม่ตายไอ้เหี้ย แบบนั้นแม่งหนังหมาเกิน
มึงปาระเบิดบัง cover หรือว่าไอ้เนี่ย
โอ้โห โอ้โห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 
ข้อมือไม่แข็งแรงว่ะพี่แผ่นแรกอะข้อมือยังไม่แข็งแรง
อ๋อ
ใช้น้อย
ไม่แข็งแรงหรอก ข้อมืออ่อนเพลีย
โอ้โห
เฮ้ยใครมันนอนอยู่วะ
แม่งนอนอยู่ในแคมป์นี่วะไอ้เนี่ย เว้ย
เฮียนอนเลย กูจะบวกกับใครเนี่ยเฮีย
นะอ๋อน่าจะวาง
เอาระเบิด
น่าจะวางเกิดซื้อไว้ตรงนั้นเลยแหละดูทรงแล้ว
เอา
น่าจะวางเกิดเสียตังค์ไว้ตรงนั้นน่ะตรงที่ห่านตาย
อ้าอย่ายิงกูกูหลบไม่ได้
พังบังเกอร์มันทิ้งสิว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอนนี้ถ้าใครจะเข้าก็เข้าได้แล้วเนี่ยไม่มีรถเลยมันไม่มีรถสักคันเลยเนี่ย
ดีจัง
ว่ามันไม่ใช่มีรถเนี่ยมันไม่มีนี่ มันไม่มีตัวทำลายยันก่อเออเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยเปิดแล้ว ดีก็พัง เห็นแม่กูดังแอ๊กเลย
พี่ quad bike นะ quad bike นะเป็นยานพาหนะหุ้มเกราะไหมพี่
มึงต้องดูด้วยว่าแบบไหนอ่ะ
ใช่
อ้าว
ดียังไม่ทันได้ยิงไม่ตายเลย ดีดีไหนพี่กูตายไปกิน
จ่าแค่หน่อยเดียว
ผมโดนล็อกหัวไอ้เหี้ยไอ้ตัว engineer ตั้งแต่บนรถแล้วอะ มาขับมาดักผมทุกลายอะ
อืมนะ
เลยเห็นที่อยู่บนรถปะ น่ะผมก็โดนมันสเปรย์ตาย
ธรรมดารุ่นใหญ่เขายิงกันประมาณนี้แหละ
ใหญ่ ขนาดไหนอะ
ชนะเราไม่ได้เลยเราเด็
โอ้ หาปืนเหี้ยอะไรแทนที่ SG ได้ปะวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
หันจะไปหาถ้าอยากเล่นปืนอื่นก็คืออยากเล่น
มาวนอยู่ที่กระเธอ ไม่จะทำเหี้ยอะไรก็วนอยู่กับเธอเนี่ย
ไม่รู้เรากับปืน กระบอกใหม่
ปืนที่เบลยังไม่ได้ไอ skin เนี่ย
เออ
ให้หมด
โอ้ยผม ได้เกือบหมดแล้ว แต่
ไม่ตาย
แต่ก่อนตะกี้
เรา
จบแล้วพี่จบแล้ว
15 นัดที่ยิงไปแล้วเข้าข้างๆหมดเลย
<laughs> ผมนี่แบบไอ้เหี้ยหน้าฉีกเลยนะเมื่อกี้
นี่